หยุดดราม่านะคะ หยุดดราม่าอีก หยุดดราม่าเรื่องอะไร สามีไม่ดี แฟนไม่ดีนะคะผัวไม่ดีนะคะ หยุดดราม่าได้แล้วนะคะ เลิกพูดกับใครใครต่อใครได้แล้วว่าของเรามันไม่ดีนะคะ นี่คือของของเรานะคะ คือสมบัติของเราชิ้นหนึ่ง เป็นเฟอร์นิเจอร์ชิ้นหนึ่งของคุณ คุณพกมันไว้ทุกวันทุกวัน แต่คุณบอกว่าของนี้มันไม่ดี แต่คุณพกมันไว้ทำไมนะคะจำไว้นะคะ อันนี้ครูขอร้องให้หยุดได้เลยนะคะ ครูเห็นคู่รักหลายคู่พังด้วยเรื่องนี้เลยแล้วนะคะ เพราะความดราม่าของคุณ ครูเจอมาหลายครั้งแล้วนะคะ เพื่อนครูผู้ชายนะคะ เพื่อนครูผู้ชาย อันนี้คือ มีภรรยาน้อย ก็คือความผิดแหละนะนะคะ เป็นความผิดแหละ แต่อีเมียน้อยนะคะ ก็เรียก ตัวเมียหลวงไปคุยกันนะคะ ความที่คุยกันนะคะ เมียหลวงเนี่ยพยายามพูดเพื่อให้เมียน้อยเนี่ย รู้ข้อเสียของผัวเขาว่ามีอะไรบ้างที่มันไม่ดีนะคะ อีเมียน้อยนี่สุดแสบนะ จะบอกให้มันอัดเสียงไว้ค่ะ อัดเสียงไว้หมดเลยนะคะอัดเสียงไว้หมดเลย สุดท้ายค่ะใช่ไหมคะเมียน้อยก็เปิดให้ผัวฟัง ว่าพี่เขาว่าพี่ไม่ดียังไงบ้าง โอ้ยผัวนี่เดือดมาก กูอยู่กับมึงมา 20 ปี 10 ปีทำงานเลี้ยงมึงกับลูกเหนื่อยใส่ตัวแทบขาดไม่มีความดีเลยเหรอจำไว้นะคะ ความรักที่เคยมีบ้างเหลือบ้างนิดๆหน่อยๆนะคะ หรือเยื่อใยความสัมพันธ์ที่อยู่กันมานานเป็น10 ปี 20 ปี มันขาดสะบั้นลงไปเลยค่ะ เพราะคลิปนั้นที่มันอัดไว้ <laughs> นะคะจำไว้นะคะ อันนี้เป็นเรื่องจริงเลยนะคะครูเจอมาแล้วนะคะ บอกเลยว่าหยุดดราม่าหยุดดราม่าเด็ดขาดนะคะ แล้วจะบอกอีกอย่างหนึ่งนะคะครูเคยเจอเคสหนึ่งพี่รุ่นพี่ที่นับถือกันนะคะ ก็เล่าเรื่องนี้ให้กับเพื่อนฟังเพื่อนสนิทฟังนะคะ ว่าไม่เบื่อสามีอย่างไรบ้างนะคะ เพราะว่าอยู่กันมา 20 กว่าปีลูกต้องหลายคนมันน่าเบื่ออยู่กันมานานมากตั้งแต่สาวจนแก่นะคะ ขอโทษนะคะ วันหนึ่งสามีรู้สึกไม่มั่นคงในชีวิตละรู้สึกว่าเฮ้ยเมียเราเป็นยังไงไปทำนู่นทำนี่แล้วมีอะไรไหมอีเพื่อนที่แสนดีจ้ะเอาความรู้สึกทั้งหมดที่เมียเคยเล่ามาเล่าให้ผัวฟัง จบไหมคะ จบไปเลยนะคะ จะบอกเลยนะคะ ก็ต่อกันไม่ติดความสัมพันธ์ที่อยู่ ความผูกพันที่อยู่กันมายาวนานนะคะ มันหายไปในแวบตาเลย เพราะอะไรคะ เพราะความที่เราไปดราม่าความที่เราไปพูดให้คนอื่นฟังนะคะ หยุดดราม่าได้แล้วนะคะ ไม่ดีก็เลิกไปเลย อย่างน้อยเรายังเหลือความผูกพัน ความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน ความเป็นพ่อเป็นแม่ของลูกที่ดีต่อกัน จำไว้นะคะ เรื่องนี้เราเป็นคนสร้างมันมานะคะ เราควรได้ใช้ประโยชน์จากมัน ฉันดูแลผู้ชายคนนี้มา 20 ปี ฉันดูแลผู้หญิงคนนี้มา 20 ปี ฉันจะไม่ได้ประโยชน์อะไรจากผู้หญิงคนนี้เลยเหรอจำไว้นะคะคำพูดของคุณ การดราม่าของคุณทำร้ายตัวคุณ หยุดดราม่าเรื่องนี้ได้แล้วค่ะ ครับ